ไอโฟน 15 ตั้งเป็น
บ่แม่นอันนี้14 Pro Max เด้อ ไปพี่ไปพี่ที่ทั้ง ฮะ
สอสอมันมาตาตื่นแล้ว
ใช่
นั่นเดี๋ยว
สังกะสี
อ้าว รถทีมงานมาหอดแล้วครับผม ทีมงานมาหอดแล้ว
รถบัสเฮาก็ฮอดแล้วเด้อยู่พู้น รถบัสฮอดแล้ว ถึงงานแล้วครับผม บ่มันสิปรับความ balance ให้เราว่าเราถ่ายตรงบ่ตรง
แม่น
มันเฮ็ดมาแบบใหม่ตัวนี้ อัปเดต iOS พี่น้อง พู้นแดนเซอร์ก็หาหม้องหลับหม้องนอนพู้น พยายามไปหาพู้นดูแดนเซอร์ ฮ่มไม้ใหญ่ปื๊ดฮ่มนั่นคือฮ่มดีแท้กดพู้น น่ะ ฮ่มบักม่วงหยังฮ่มไม่ฮ่มบักใหญ่ฮ่มบักขามบ่นั่น
ม่วง
เบิร์ด
เขาจะได้ต้นม่วง
เบิร์ด นอนไสนอนเขานอนใต้อาคาร
เอิ้นเบิดบ่หันเอิ้นเบ็ดเลยเอิ้นเบ็ดทำให้คืนบ่
นอนใต้อาคารติ พู้นมองพู้นก็มี เออนี่ก็ได้นี่
เออมันก็ดีอยู่ด้วยกัน
พี่พี่พี่
บางนี้มันสิเย็นก็คุณเด้
แม่นเราคือบ่นอนนี่นำหมู่วะ
ฮะ
เราคือเออหม้องหั้นมันจั่งส่วนตัว
เป็นมัน
หม้องนี้บ่ได้เนาะนั่นแหละ
บางนี้มันทำงานบ่ได้
นี่ก็สิอันนี้ก็สิเป็นหลังเวทีเดะนี่
แม่น
แม่นบ่
โอ้สวัสดีครับผม
ใช่ครับ
เพิ่นหน้าของโรงเรียนมันบ่ครับ อ๋อ
มาหามาพี่หลังเวทีทางพู้นอ๋อ เออ อ๋ออยู่นี่เย็นกว่า
ปื้อปีเป่า
อยู่นี่เย็นกว่านะ
บ่ลงตัวลงก็ได้อยู่นี่
เอาไปย้ายมาเพียงว่า
ฮะ
ย้ายมาพี่ซะ
ยากไปยากไปยาก
นั่นแหละ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็จะย้ายมาเนาะ มานอนพี่ซะมันจั่งเย็น
เออ เย็นกว่าเขา
นี่เย็นกว่าอีก
มันก็คุณล่ะพี่เป่า
ฮะ อยู่พู้นมันยังเป็นส่วนตัวติ
ตอนนี้ตัว นี่อยากก่อน อันนี้พี่เค้กครับผมพี่เค้กครับ พี่เค้ก
อ่ะ ไปเค้ก
น้องพี่โป๊กครับผม
สวัสดีครับ
มันมีตั้งไหนด้วยครับผม
ฮะ
มีตั้งไหนด้วย
โอ้ย อันบ่ตกลงเด้อ
เอาเป็นยังไง เราบอกตั้งไหนคือ
สร้างแล้วนี่บ่ตกลงเด้อ
มันหัวก็นอนตื่นเดะนั่น
เออ
มึงคิดเบิ่งว่ากูให้เขาเอากูมาถิ้มไว้นี่เขาก็ไปนอนบ้านเขาเสิร์ช กูนี่มันเลิศที่สุด ท่านเยสโอ๊ยท่านยศ
ท่านยศท่านยศ อ่า
โอ้ยน้องงัวบ่นั่นซุปมื้อแลงนะเปียง
กินบ่ล่ะ
เออ ต่อไปทำการแสดงอั่นตากน้องงัวแล้วเดะบัดนี้
นี่มาฮอดแล้วก็ต้องมาซักเสื้อผ้าเด้
อุ๊ยหม้องนี้เย็นเว้ยโกด
มันหลายมื้อแล้ว บางทีเย็นครับอยู่หม้องพุ่นมันร้อนแต่ว่ามีสังกะสี มันอาจสิตกลงปลงใจมานอนนี่ซะก่อนเนาะ ไปหาทางกรรมการอันหมู่บ้านไป
ทันได้นอนเดะนี่ขับรถมาแต่พู้นก็บ่ทันได้นอน ฮะ
เบียร์ไปนอนนำบ่ พุ่น ฮะ เอ้า
บ่ต่างอยู่นี่เย็นกว่า อยู่หั้นอ้าวแต่ว่ามีพัดลม
อยู่พุ่นมีพัดลม
แล้วก็เป็นก้อนแล้วก็
แต่ ว่าอยู่นี่บ่ต้องใช้พัดลม เฮ้ยแต่ว่ามันก็สิร้อนมาอยู่ แต่ว่ามันยามแดดมานี่มันแดดแบบมันได้ย้ายแบบบ่เป่า
อีแสงมันนอนลงมันก็ตายเลยตินั่นสู ป๊าดผู้ใดมาอ้วนแท้สู นี่นะ
20 บาทมาเบิดคืน
เออผู้ใด อีดอนน่ะ ครูไก่ไปไส
อาบน้ำอาบน้ำบ่ เดี๋ยวจั่งเราสิย่างไปเบิ่งรถ ศิลปินก่อน
บ่ต้องย่างไปดอกร้อนถ่ายอยู่แถวนี้ล่ะ
รถพยุงหยุดเข้ามาแล้วเติมน้ำมันอยู่ตอนนี้
ไส อ๋ออยู่ปั๊ม
อยู่ ที่
PT
นั่นครับ
ผู้ลางคนเขาก็นอนร่มไม้โอ๊ยร่มไม้เป็นตาเย็นแท้
นี่อยู่หม้องนอกของแท้
ไปเบิ่งร่มไปนอนร่มไม้พู้นไปซั้นไปเอ้าไปบ่หั้น
ไปอยู่ดิ ไป
เอ้าบ่ไปก็ได้เดะ
โอเค
<laughs>
ไปตัวไป
โอ๊ยย่างไปไกลแท้
สิย่างออกไปหม้องนอนต้องพักได้บ่
เออไป เรารู้แล้วล่ะเพิ่นเห็นแล้วล่ะว่าหม้องอยู่หม้องเซาเรา
แม่น
พู้นพ่อใหญ่ลิงโอ้พ่อใหญ่แหลม
โอ๊ยไปพ่อแหลม
โอ๊ยไปหาเลาเฮ็ดหยังบ่เคยพ้อเลาติ
คนเบิ่งดีเดะ
<laughs> ไปซั้น
สวัสดีครับมาพบกันคลิปสองครับผม
เอ้าอย่าว่า
โอ้ยมาหาพ่อแหลม
แล้วล่ะติคลิปว่าหั้นนั่น
แม่น
โหย
พ่อแหลมอยู่ไสน้อ
โอ๊ย
พ่อไปไส พ่อ ไปไส
นั่นย่างหนีซ้ำเห็นบ่
ฮะพ่อเราสิไปธุระแล้ว
มึงย่างมาหยังกูร้อน
ไป ไปเบิ่งครัวมื้อนี้เพิ่นได้หยังกิน โอ้ยว่ามันห่มมันบักม่วงแท้ห่มอันนี้ครับผม
ห่มไซ
ผมใช่ครับ
เย็น
สี่สอบครับเป็นตะพ่ออยู่บ่
อุ้ยเขาซีสอบเป็นตะพ่อ เขาซีสอบ
สี่สอบค่ะสวัสดีค่ะ
เขาซีสอบ
ค่ะเขาสี่สอบก็ปลาค่ะ
ปลา ครับได้ปลาเลี้ยงพร้อม
ค่ะ ปลาค่ะ
คือสิเอามาลาบดิเนาะ
เด้แล้วแต่ค่ะ
ครัวคุณหนุ่ยเนาะแล้วแต่ครัวคุณหนุ่ย
อันมันหลายๆอันคุณหนุ่ยก็สิปนค่ะ
เออแม่ คือจากกินเด้
เฮ้ยมือเขาปนบ่กินงาม
ว้ายกับมันบ้ามันบ่เหลืออันนี้แม่เจ้าบ่สต็อกไปให้ข่อย
กินอยู่กินบ่ทันนะอาหารแต่บ่มีก็จังมันให้เพิ่มอยู่นี่นี่ น้ำนี่เพิ่นว่า30ให้50นี่
อืม
เขานึกว่า3 2 4
บ่ต้องห่วงค่ะเพราะทานบ้านแม่เพิ่นอันนั้นอยู่แล้ว
เราสบาย
เพราะทานบ้านแม่เพิ่นใจถึง
พอไปเฮ็ดสัญญาจะไปกายอยู่บนอาจารย์
นี่บาลาเวนะจารละเว
เออ
คนมื้อแลงคนก็บ่มีหม่องไว้พุ่นล่ะคนมื้อแลงก็ได้
คนหลายบ่ค่ะ
หลายหลายหลายซุมื้ออุบล
เดี๋ยวอันนั้นถ้าอุ้งอิงมาประมาณจะโมง
บ่รู้ครับ
อยู่นี่ก็เย็นคือเก่า
เย็นอยู่แต่ว่ามึงบ่ได้นอนดอก
พยายามแดดมาก
สภาพนี่ล่ะ มาเสริมเย็นได้อยู่พุ่นสันติน้อยก็ไปนอนอยู่พุ่น อาคารเรียน โชคดียังมีอาคารเรียนเด้
แต่ว่าอาคารเรียนนั่น คันแดดมานี่อันนั้นนี่น่ะ
แม่นมันสิมีช่วงแดดอยู่
มีนี่มันอ้อมไปเลยนี่
เออ
อดเอาอ้อมไปได้ก็อดเอา
โอ้ไปมึงไปมึงสินอนหลายเถาะก็สิเคลียร์โทรศัพท์เล่นซะสินอน
แม่น มาตรวจสอบนะครับมื้อนี้นะครับ
พี่แม่ครัวคนสวยพุ่น คนสวยคือหนุ่ยพุ่น เออ
คนสวยมาจากขอนแก่น แม่แล้วสิมาสอนเมนูหยังสู่กินก็มารอรับชมกันนะจ๊ะ
แม่ครัวมีจักคนสาวหน่อย
มันสิเฮ็ดหยังบ่ได้พ่อแหลม
บ่แม่ครัวสาวหน่อยมีจักคน
มีสองคนเป็นบ่ครับ มีสองคน
ข่อยบ่รู้ข่อยบ่เคยไปครัวจักเที่ยข่อยเลยบ่รู้
ฮอดสอง โอ้ผู้เดียวฮอดอันได้ฮอดสอง
บ่เคยมาอีหลีเด้เพราะว่าบ่ได้มากินข้าวอยู่ในครัวเลย เข้ามาก็ค่ำละ
แม่น
มากด ไปเฮา กดคอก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 
หัวหน้าไปทางเหนือ
แล้วแล้วเวลาแล้ว
ไปก่อน
ไปอัพคลิปต่อ
ไป
ฮะ
ไปสิยังไม่อีกบ่บัดนี้
บ่ บ่ย่างมาเด้ เธอย่างมาผู้เดียวโลด ฉันก็สิอิสระเอง เข้าฮ่มกันนะ
สิถามพี่เปาตัวว่าไปจังได๋มาจังได๋อัน
หนีอย่าฟ้าวเกิน
เออ
แล้วได้ให้คำตอบ
เรื่องจริงก็มันละ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ
ฮ้อนแฮง อันนี้บ่ได้ฮ่ม
เป็นวันที่ 2 ที่เรามาอยู่หน้างาน
มันประกอบเอา
โอ้ย แสบ เยอะเข้าไปเด้อ ไปใส่ยังไม่พัดลม
กูก็สิไปนอนแล้ว กูวินตอนนี้ กูทันได้นอนเนาะ ขับรถตั้งแต่เช้านี่ กูสั่งอีแม็ก กระเทยเฒ่า กูอยากมีอารมณ์คืออีแสงห่านอนลงแล้วหลับเลยนี่ เขานี่เนาะ เลิศ ไปหากินน้ำปรากฏเปล่า นั่นล่ะ มันเลิศ มันลูกศิษย์ครูไก่เนาะ เพราะมันกันอบ กูว่ามันอันนั้นว่าซั่น
ไม่มาหกสิ
มีอยู่แต่บ่ฮ่ม ไงๆ พี่น้อง เขาไง เขาไง เขาไงเฮา โอ้ กว้างขวางโรงเรียนเพิ่น
สนามฟุตบอล
สนามแล่นไม้ตัวนี้ ซื้อน้ำปรากฏเฮา อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เราไปซื้อน้ำกินกันเด้อ ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงน้ำก็ส่งมา คอมเมนต์มาเลี้ยงน้ำจักแก้วละ 25 บาท
ถูกต้อง
มีปัญญาซื้อกินอยู่เด้ แต่อยากให้เพิ่นเลี้ยงซื่อ
แม่น
โอเคครับพี่น้อง โอ้ย ร้านก๋วยเตี๋ยวตัวนี้
แต่สลาดนี่ก็เป็น
ไก่ไฮ
เนี่ยขายน่ะ